รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับนางสาวพิมพ์ภัทราวิชัยกุลนะครับบอกว่ามีข่าวดีเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับชาวไร่อ้อยกว่า 4 แสนรายทั่วประเทศ และพื้นที่ปลูกอ้อยประมาณ 11 ล้านไร่ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่ากนอ.มีมติเห็นชอบกำหนดราคาอ้อย ขั้นฤดูการผลิตปี 66/67 ในอัตราเฉลี่ยสูงถึง 1,420 บาทต่อตันอ้อยนะครับนับว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนะครับปัจจัยสำคัญมาจากราคาตลาดโลกทำให้ราคาส่งออกช่วงหน้าของไทยในเฉลี่ยสูงถึงระดับ 27 เซนต์ต่อปอนด์เงินบาทอ่อนค่าระดับ 35.58 บาทต่อเหรียญสหรัฐและราคากากน้ำตาลที่สูงถึงระดับ 5,400 บาทต่อตันนะครับนอกจากนี้ทางกอนนะครับก็ยังกำหนดเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี 66-67 ในวันที่ 10 ธันวาคมทำให้ชาวไร่ที่ตัดอ้อยส่งโรงงานจะได้ราคานี้ทันทีคือเดิมเนี่ยเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนคณะกรรมการบริหารได้เคาะราคาอ้อย ขั้นต้นไว้ที่ 1,370 บาทแต่รัฐมนตรีบอกว่าส่วนตัวมองว่าราคาโลกที่สูงขึ้นเนี่ยสามารถทำให้ราคาอ้อย ขั้นต้นได้สูงกว่านี้จึงสั่งการให้นาย วิริศวิเศษศิลป์รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเร่งประสานบริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยทำราคาขายล่วงหน้าในตลาดโลกให้สูงที่สุดระหว่างทำประชาพิจารณ์อ้อยช่วง 10 วันจนกระทั่งการประชุมกอน 8 ธันวาคมที่ผ่านมาทราบข่าวดีว่าสามารถเคาะราคาขั้นต้นได้ที่ 1,420 บาทก็ถือเป็นของขวัญให้กับชาวไร่อ้อยที่เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็เพิ่มกำลังซื้อให้กับระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับนอกจากนี้ชาวไร่กว่า 140,000 รายที่ตัดอ้อยสดในฤดูการผลิต 65/66 ก็จะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐอีกตันละ 120 บาทวงเงินรวมทั้งหมด 8,000 ล้านบาทซึ่งผ่านคณะมติครม.เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเริ่มจ่ายไปในเดือนมกราคมปี 67 ก็ปรากฏว่าชาวไร่อ้อยได้ของขวัญไป2กล่องใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้ดีใจด้วยนะคะ
นะฮะ